เคยสงสัยไหมว่าทำไมชาวนาไทยไม่รวยสักที ทั้งที่คนไทยกินข้าววันละ3 มื้อ ข้าวไทยส่งออกติดระดับโลก ซึ่งล่าสุดปีที่ผ่านมาเนี่ย ข้าวไทยส่งออกเป็นอันดับ 3 ถึง 6.12 ล้านตัน คิดเป็นเงินกว่า 107,756 ล้านบาท อ่ะ แล้วทำไมชาวนาไทยไม่รวยสักที คืออย่างนี้นะ ไอ้เงิน 107,756 ล้านบาทเนี่ยที่เราเห็นกันน่ะ มันไม่ได้รีเทิร์นกลับสู่พวกเขาเยอะขนาดนั้น เพราะว่าราคาข้าวของชาวนาจะถูกกำหนดเอาไว้แล้ว โดยพ่อค้าคนกลาง ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันครับ ว่ามันเป็นราคาที่ต่ำมากๆ เมื่อเทียบกับต้นทุนการผลิตที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างไร้การควบคุม พออย่างนี้เนี่ยเพื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ เราจะขอยกตัวอย่าง เช่น ตอนนี้ราคาข้าวอยู่ที่ 6,000 บาทต่อตัน แต่ต้นทุนการผลิตอยู่ที่ 7,000 ถึง 8,000 บาท และไอ้พวกปุ๋ยพวกยาก็ขึ้นราคากันเกือบเท่าตัว รวมถึงน้ำมันตัวดีเนี่ยก็ยังขึ้นแล้วขึ้นอีก และถ้ายิ่งผลผลิตไม่ได้ตามที่กำหนดนะครับ ก็คือขาดทุนทับถมกันไปอีก ยังไม่รวมกับพวกค่าแรงงานในการเก็บเกี่ยวนะครับเนี่ย นั่นแหละครับ จึงเป็นสาเหตุที่ชาวนาเนี่ยจะต้องไปกู้เงินมาเพื่อลงทุน เมื่อได้ผลผลิตก็ได้ราคาต่ำสวนทางกับต้นทุนที่สูงขึ้นเรื่อยๆ กู้เงินมาลงทุนไป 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 วนลูปไปเรื่อยๆไม่มีวันจบ ซึ่งสิ่งที่มาพร้อมกับหนี้นี่นะครับ ก็คือดอกเบี้ย ซึ่งพอเงินที่ได้จากผลผลิตมันต่ำเตี้ยเรี่ยดินขนาดนี้บางคนก็ทำได้แค่เพียงจ่ายดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ หนี้ก็พอกพูนขึ้นไปอีก และในที่สุดถ้าไม่มีเงินมาชำระหนี้สินนะครับ ก็แน่นอนครับต้องถูกยึดทรัพย์ตามกฎหมาย ซึ่งก็มักจะเป็นที่ดินทำกินผืนนั้นนั่นแหละครับ ที่จะต้องมาเสียให้กับหนี้สินก้อนโตที่ดูจะใช้ยังไงก็ไม่มีทางหมดสักที โอเค ทีนี้เราน่าจะพอเห็นภาพความเป็นจริง วิถีชาวนาในภาพตรงกันข้ามกับภาพความพออยู่พอกิน ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ขณะที่หลังสู้ฟ้าและใบหน้าก็ยังสู้ดิน นั่นไม่ได้เปื้อนรอยยิ้มแม้แต่นิดเดียวครับ เพราะในความเป็นจริง มันคือการยิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้ ทำไมพี่ๆชาวนาเหล่านี้ยังทนทำนาอยู่ทั้งที่ยังขาดทุน นั่นก็คงเป็นเพราะชีวิตมันต้องรันด้วยเงินเนี่ยแหละครับ ถ้าไม่ทำจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ และกับการที่บอกให้เปลี่ยนจากการปลูกข้าวไปทำอย่างอื่น นั่นก็แปลว่าคนที่พูดคำพูดเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงครับ โดยเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีกลุ่มชาวนารวมถึงเกษตรกรได้เข้ามาทำการเรียกร้องหวังให้รัฐช่วยแก้ปัญหาที่ทับซ้อนทางหนี้สินเหล่านี้สักที ซึ่งตอนนี้นะครับทางคณะรัฐมนตรีเขาก็ได้รับข้อเรียกร้องและก็มีมติออกมาในการช่วยพักชำระหนี้และปรับโครงสร้างหนี้สินของชาวนา ทีนี้แหละครับเราก็ต้องมาติดตามและคอยเอาใจช่วยนะครับว่าปัญหานี้จะถูกแก้ไข และเป็นไปได้ขนาดไหน ถ้าเรื่องนี้ยังคงเงียบหายหรือไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆ อย่างที่เป็นรูปธรรมและในระยะยาว สุดท้ายคำว่ากระดูกสันหลังของชาติ ก็คงเป็นเพียงวาทกรรม Romanticize ที่ฉาบฉวยเพื่อให้สวยงามเท่านั้นเองครับ